สังคมไทยในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงจากวิถีชีวิตแบบเดิมๆ เนื่องจากความเจริญของเทคโนโลยี กระแสวัฒนธรรมของต่างชาติเข้ามาทำให้สังคมไทยเกิดการเลียนแบบทางวัฒนธรรมการดำเนินชีวิต ความเป็นอยู่ของสังคม ซึ่งจะส่งผลให้การดำเนินชีวิต ขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมของคนในปัจจุบันเปลี่ยนแปลง ทำให้เกิดการแข่งขันไม่เหมือนสังคมในอดีต ซึ่งตัวการสำคัญคือความเจริญทางวัตถุ เทคโนโลยี อินเทอร์เน็ต การสื่อสาร เข้ามามีบทบาทมากในสังคมไทย และเราเคยคิดบ้างไหมว่าความเจริญทางด้านวัตถุมีมากขึ้น จะเป็นคำตอบของความสุขได้อย่างแท้จริง แต่ก็ยังมีบ้านแพง ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ตั้งอยู่บนถนนสายโกสุมพิสัยขอนแก่น เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ เป็นสังคมชนบทแบบเรียบง่าย ที่ยังคงเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา เป็นศูนย์รวมจิตใจและศาสนสถานของชาวบ้านแพง ชาวบ้านแพง มีวิธีการดำเนินชีวิตแบบพึ่งพาตนเอง และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาใช้ในการดำเนินชีวิต โดยการนำสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน มาแปรรูปให้เกิดประโยชน์เป็นของใช้ในครัวเรือน และยังสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชน นั่นก็คือ ผลิตภัณฑ์เสื่อกกบ้านแพง เมื่อพ.ศ. 2515 ชาวบ้านแพงได้มีการรวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มทอเสื่อกก เพื่อรวมกันผลิตเสื่อกกเป็นผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้าน เพื่อสร้างงาน สร้างรายได้ และเกิดความสามัคคีของคนในชุมชน ต่อมาภาครัฐได้เข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุน และได้มาให้ความรู้ฝึกอบรมการทอเสื่อกก พัฒนาจากเสื่อกกแบบพื้นบ้านเป็นเสื่อพับ มีการทำลวดลายจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่มีการทอผ้ามัดหมี่ของชาวบ้าน การถักเปียผมให้ลูกสาว มาประยุกต์เป็นลวดลายเสื่อกก และการใช้สีน้ำตาลที่กลมกลืนตัดกับสีธรรมชาติของเส้นกก ทำให้สวยงาม คลาสสิก และมีการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ที่นอนบุฟองน้ำ กล่องอเนกประสงค์ กระเป๋า กล่องทิชชู่ เบาะนั่ง กล่องไม้จิ้มฟัน รองเท้า และมีมาตรฐานมผช.จากกระทรวงอุตสาหกรรม ลงทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปปี 2546 และสมัครเข้าสู่การคัดสรรสุดยอด1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ไทย ปี 2546 ได้ระดับ 4 ดาว และปี 2559 ได้ระดับ 5 ดาว โดยมีขั้นตอนกระบวนการผลิตเริ่มตั้งแต่การคัดพันธุ์ต้นกก จะปลูกพันธุ์จันทบูรที่มีความพิเศษคือ มีความเหนียว ทนทาน การตัดต้นกกจะตัดในระยะที่ต้นกกมีดอกยังอ่อน คือ ดอกจะมีสีขาวนวล หรือต้นกกจะต้องมีอายุประมาณ 2-3 เดือน และนำมาจักกก จะใช้มีดปลายแหลมจักเป็นเส้นเล็กๆ ตามขนาดที่ต้องการ การตากกกจะนำเส้นกกที่จักแล้วมาตากแดด และพลิกกลับวันละ 2-3 ครั้ง ตากติดต่อกันประมาณ 3-5 วัน เส้นกกจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีขาวนวล และนำมามัดลวดลาย โดยการนำเส้นกกที่แห้งแล้วมามัดลวดลายตามต้องการ แล้วนำไปย้อมสี ตากแดดให้แห้ง เพื่อนำไปทอและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เสื่อกกบ้านแพงจึงเป็นผลิตภัณฑ์ประจำจังหวัดมหาสารคาม ที่มีอัตลักษณ์ลายมัดหมี่ ลายเปีย สีน้ำตาลตัดกับสีธรรมชาติของเส้นกก มีความละเอียด ประณีต สวยงาม มีคุณภาพ เป็นที่ต้องการของตลาด มีการถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้กับเยาวชนในชุมชน นักเรียน นักศึกษา ทั้งในหมู่บ้าน ชุมชนอื่นๆ และสถานศึกษา เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงไว้กับลูกหลานสืบไป ปัจจุบัน กลุ่มสตรีทอเสื่อกกตำบลแพง ได้จัดตั้งศูนย์หมู่บ้านหัตถกรรมเสื่อกกบ้านแพง เพื่อเป็นแหล่งผลิต รวบรวมผลิตภัณฑ์และจำหน่าย โดยนางชวนพิษ อวบอ้วน เป็นประธาน มีสมาชิกจำนวน 700 คน และเป็นกลุ่มเป้าหมายในการพัฒนาของบริษัทประชารัฐรักสามัคคีมหาสารคาม วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด คนในชุมชนมีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปี จปท.ปี 2560 จำนวน 65,735 บาท ทำให้เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน
สารคาม มหาสารคาม